มาแล้วครับ ขบวนรถเร็วที่ 170 นะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับของปี 2565 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ Number อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเอาไว้นะครับว่า ขบวนเที่ยวสุดท้ายนะครับของรถเร็วที่ 170 นะฮะต้นทางยะลาไปทางกรุงเทพ ใช้หัวรถจักรอะไรนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือฮิตาชินะครับ แต่ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เผื่อมีคนถามเพื่อนๆ FC นะครับว่า เที่ยวสุดท้ายของขบวนรถเร็วที่ 170 ในปี 2565 ใช้หัวรถจักรอะไร number อะไรนะครับ เราจะได้ตอบถูกกันนะครับ หวีดยาวๆไปนะครับ ฮิตาชิ 4520 นะครับ ฮิตาชิ 4520 นะครับ ขบวนรถเร็วที่ 170 นะครับพ่วงปรับอากาศชั้น 2 มา 2 คันนะครับ ลมเย็นมากๆเลยนะครับ ขบวนผ่านนี้ อากาศเย็นเลยทีเดียว นี่คือขบวนเที่ยวสุดท้ายของปี 2565 นะครับ รถเร็วที่ 170 นะครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4520 นะครับ สุดยอดมากๆนะครับสำหรับขบวนรถเร็วเร็วสมชื่อจริง ๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ